ดวงรายวัน 9 สิงหาคมคนวันอังคารนะครับ วันนี้คนวันอังคารนั้นมีภารกิจความรับผิดชอบเข้ามาหลายอย่างนะครับ จะรู้สึกเครียดและกดดันมีปัญหาเข้ามาให้แก้หลายสิ่ง การงานนั้นใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการใช้เชาวน์ปัญญาไหวพริบจะเป็นสิ่งที่ดีครับ รวมถึงวันนี้ทั้งขยันกระตือรือร้นการสู้งานต่างๆทำได้ดีเลยนะครับ วันนี้การทำงานนั้นเป็นกลุ่มเป็นทีมทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย มีเกณฑ์ธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเพศชายนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย รวมถึงวันนี้พบกัลยาณมิตรพบมิตรภาพที่ดีนะครับ มีคนช่วยเหลือได้ด้วยครับ ในด้านการเงินนะครับ การเงินนั้นวันนี้มีค่าใช้จ่ายเข้ามาสูง จะรู้สึกเครียดและกดดันพอสมควร ในด้านความรักให้ระวังความใจร้อนใจไวนะครับ ระวังปัญหาอุปสรรคปากเสียงเกิดขึ้นได้ครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้นั้นอยู่ที่ 80% ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นดีนี่คือสีโทน แดง ขาว ครีม เหลือง เขียว ส้ม แสด น้ำตาลเข้ม น้ำเงิน เทาและสีผสมนะครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้ ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี ความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดีครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้ เลขเด่นนั้นคือเลข 2 และก็ 6 นะครับ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ